กาแฟมีชีวิตนะครับ กาแฟคือน้ำผลไม้ ชนิดหนึ่ง ดื่มกาแฟให้ ได้รสชาติ ได้มิตรภาพ ได้สุขภาพ ได้คุณภาพ กาแฟก็จะทำให้ มีสุขภาพที่ดี มีมิตรภาพที่ดี และที่สำคัญคือทำให้อารมณ์ของเราดี ก็จะสามารถคิดค้น สิ่งต่างๆงานที่ดีได้ เขาเรียกว่าดื่มด่ำศิลปะ ดื่มด่ำ กลิ่นรสเสียง เหมือนกับดื่มด่ำพระธรรมนี่แหละ พระธรรม เราดื่มด่ำได้กาแฟ มันก็มีรสชาติของมันที่ทำให้คนสบายใจ อย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นความสบายใจทางกายภาพนะ กายภาพที่ชัดเจนนามธรรมบางทีก็ ต้องอาศัยความสมดุลทางด้าน รูปธรรมเนี่ยเข้าไปช่วย อยู่ดีๆจะไปเทศธรรมะให้คน โกรธก็ไม่ได้แต่ถ้าให้ดื่มกาแฟก่อนเนี่ย ก็อาจจะดีขึ้น อยู่ดีๆคนหิว เราเห็นว่าเขา หิวจะไป ยังไปเทศอยู่เขาก็ไม่ฟัง เมื่อ2 วันก่อนมีคนที่ สูญเสีย ลูกสาวมาหา ก็บอกว่า จะทำยังไงดีเพราะว่า รักมากเลยอายุ25 ปี ก็เลยบอกว่าเขา มาได้แค่นี้ มาให้เรารักได้แค่นี้ เขาอาจจะเป็นนางฟ้าที่ แอบหนีมาเกิด จากสวงสวรรค์เก็บผลไม้เก็บดอกไม้อยู่แล้ว ซุกซน หายไปก็คือหายมาเกิด เพราะว่า1 วัน บนสวงสวรรค์เนี่ยเท่ากับ100 ปีบนโลกมนุษย์ อายุ25 ปีเนี่ยก็เท่ากับประมาณ6 โมง เช้าถึง9 โมง เนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นบางที พอเข้าใจอย่างนี้แล้วเขาก็ เริ่มคลายก็ต้องอาศัยทั้งธรรมะ ทั้งเวลาอันนี้มนต์ครับท่านเอาแก้วมา เยียวยาเยียวยาด้วยธรรมะก็มี มา นี่ให้มิตรภาพนะ ผมเสกคาถานะมิตรภาพยั่งยืน เวลาท่านดื่มท่านก็ดื่มมิตรภาพไม่ใช่ดื่มกาแฟอย่างเดียวนะ ดื่มมิตรภาพที่งดงามระหว่าง เรา สหธรรมิกด้วยกัน นี่ครับ ดื่มนี่ เอามา การบริหารที่ดีก็คือการบริการที่ดี การบริการเนี่ยพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นหนึ่งในคารวะ หนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรม พระสงฆ์การศึกษาความไม่ประมาทและการต้อนรับ ปฏิสันถาน คนไต้หวันเขามีภาษิตจีน บอกว่าผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ให้กำลังใจผู้น้อย คนเสมอกัน ให้เกื้อกูลกัน คนไม่เท่าเทียมกันนะ <laughs> แต่ว่ามันเท่าเทียมที่ใจ นี่